สนับสนุนโดยอาหารแมวเนโกะ
แพ้แล้วเนี่ย
ใครอยู่เชิญครับ
BBC BBC
โอ้ยแกตั้งใจ
ตั้งใจอ่ะ
เอ๊ะ อ๋อ
อะไร
เลือกคนในบ้านหนึ่งคนแล้วสารภาพรัก
อย่านะจิ้นอยู่นะอย่านะจิ้นอยู่นะ
รักจูงรักจูง รักกันวันหนึ่ง
ตรงอยู่นะ
ตรงอยู่นะ
ไอ้สารภาพรักดีสารภาพก่อนดี สารภาพเราก่อนดี
รักก็รักเลยไม่แหวกเหรอ
ไม่แหวกเลย
รักรักรัก
เขินอยู่
เขินอยู่เขินอยู่
เขานอนห้องเดียวกันได้ปะ
ตัวบิดแล้วตัวบิดแล้ว
อยากให้ได้ไหน
โบนัสโบนัสโบนัส
เฮ้ย
เกิดไปโบนัสแล้วอ่ะ
เนี่ยแหละอย่าสารภาพ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว อ่ะเราฟังเริ่ม
คนในบ้านหนึ่งคนแล้วสารภาพรัก
เอาความจริงนะ ตอบเลย
ตอบจากใจนะ
ตอบจากใจเลย หน้าแดงทำไม
เขิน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 
เรื่องพี่ช้าง ก็แบบว่าเห็นพี่ช้างเงียบๆก็เลยอยากแบบชวนพี่ช้างคุย เห็นว่าแบบเรามี background คล้ายๆกัน
โจทย์มันคืออะไร
สารภาพรักไงก็กำลังจะสารภาพอยู่นี่ ก็แบบ
มี story
ก็เลยรู้สึกว่า ก็ไม่รู้ว่าพี่ช้างว่าไงแต่ก็รักกัน
คิดไปหมดแล้ว
ไม่รู้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โบนัส
อยากเห็นโบนัสนะจริง
นานจัง ใครในบ้านที่ยิ้มแล้วขโมยหัวใจเราไป จะเป็นใครไม่ได้หรอครับยืนนั่งยิ้มอยู่ตรงนั้นอะ
ใครอะ
เป็นไงพี่ช้าง
เจ็ดครับ เชฟใหญ่ครับ
อยากได้อะไรครับ
โบนัสโบนัสครับ
เอานะ
อยากได้โบนัส
แฟนเหรอ เฮ้ยไม่นะอย่านะ
เฮ้ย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 
ชอบมาดู เลือกคนในบ้านมาเต้นท่าตลกหนึ่งคน เราแบบ ถ้าเกิดได้คนเฮฮามันก็เห็นแล้วใช่ป่ะต้องแบบคนอีกมุมหนึ่ง
มาแน่เลยมา
ล็อกมง
อยากเห็นช้างเต้น อยากเห็นเหมือนกันเอาเลย
ถ้าไม่ขับไม่ให้หยุด
ไม่ขับไม่หยุด ขอโทษไปก่อน
5
6 7 8ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะรู้ไม่เสียง ไม่เสียง เสียงสูซ้ายเสียงสูขวา จริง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 
อะไร
แต่ ช้าเมื่อกี้เราไม่ได้แกล้งนะ
อย่าเข้าใจผิด เอาคืนเอาคืนเอาคืน
เล่นของอะนะ
โบนัสจะไม่ออกเลยอะ
โบนัสออกบ้างดิ
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
ยัง
แต่แฟนแล้วกี่คนครับ
200
โอ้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 
เดี๋ยวนะ
บ่อยมากใช่
เลือกคนในบ้านหนึ่งคนแล้วสารภาพรัก
คิดหนัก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 
ตอนกันนะครับ ขอบคุณที่แกะกุ้งให้เมื่อวานนะครับ
แกะตอนไหนอะ
หนูก็แกะให้นะ
เขาหึงกันแล้วอะอ้าวก็เขาหึงกันละ
กุ้งไม่ใช่ปูปูไม่ใช่กุ้งไง
เชิญสองคนต่อไปครับผม
นี่ไง
ตึงแล้วตึงแล้ว
ที่คนครับมันไม่หมดวันนี้ไงไล่ชื่อยาว เนาะเขาอาจจะไม่มีก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยยัง
เลยอีกแล้ว
เลยแล้ว
ไหม
เลือก อย่างวันนี้
อ่านในฟังด้วยครับ
ชัดๆหน่อย
วันนี้อยากไปเดทกับใครมากที่สุดครับ
อยาก
ไปกับใคร
ขอดูหน้าทุกคนหน่อย เทโน่ครับ
ทำไมต้องเหตุผลด้วย
วันนี้น้องเท่สุดในทุกคนเลย
น้อยใจอ่ะ อยู่ๆไปใช่ไหมต่อไปปะ
คนสุดท้าย
ไม่ต้องเลือกเลยโบนัสแหละ
แรงมาก
เอาบ้านจนได้
พิเศษให้จูบเพื่อนทุกคน
ไอคนประท้วง
ไม่เอาคืน ใช่ใช่
อันนี้ไม่เอา
แล้วก็ไป จริงเหรอ
โอ้ my god
โอ้ดูดื่มมาก จบหลุดจบหลุด
มุมไม่ตก
โอ้โห เฮีย แล้วลายขดับใครวะ
พวกที่รอดไปแล้วคือรอดแล้วไง
มันเบี้ยวแล้วอะเบี้ยวแล้ว
ได้มันได้มันได้
พี่ก้องไม่ใช่ขนมปังพี่ก้อง
ปากเบี้ยว
ปาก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 
ปาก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 
โอ้โห
มีน้ำ
เป็นเสียงที่ฟินมากเลยอย่างเงี้ย
ฟินแบบ
เอาคืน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 ด้วย
ก็คนที่บอกว่าผมยิ้มน่ารักก็ได้อะ ไม่แก
ใครอะใครวะ
สลบสลบสลบเลย
คือเขินเกินเหรอ
สลบเลย ใจละลายเหรอ
ต้องเอาให้มีเสียงด้วยเสียง
มีเสียงแบบ อย่างเงี้ยแบบจุ๊บอ่ะ
อยู่ตั้งสติอยู่ตั้งสติค่อยๆจูบค่อยๆจูบค่อยๆจูบ
โอ้ยกระโดดน้ำโทษ
จ้องตาด้วย
เนี่ยขึ้นมายกขึ้นมา
เห็นไหมพอจุ๊บเราคือแบบใจละลายอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีเหมียวด้วย
เซอร์ไพรส์ มีอันนี้ด้วยนะ เซอร์ไพรส์จากแฟนคลับสุดพิเศษเปิดเลยเอาไปข้างในไปเลยน้องร้อนเอาไปข้างในไปข้างใน
เอามาเลยเอามาเร็ว
เอาเลยเอาเลย
นี่โฟกัสตรงนี้
เอาไปไหนไปไหน
ไปไหนอ่ะ
นี่กล่องนี้เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับสุดพิเศษ
อ๋อ
เราไม่มีอะไร เฮ้ยมีจดหมายมีจดหมาย
ทุกคนมีข้อความด้วยอ่ะ
ว่า
น้องน่ารักเกินเบอร์ ระวังจะเผลอใจไม่รู้ตัว ขอบคุณที่เป็นบ้านชั่วคราวให้น้องนะ
มาดูนูนๆน่าจะมีอะไรอยู่ข้างล่างวะ
นี่อะไร
อะไรอ่ะ
ของเล่น
ของเล่นแล้วก็อาหาร
พี่ดูน้องดิ เดินสำรวจบ้านใหญ่เลยอ่ะ
แสดงว่าเขาสบายใจไงเขาวางใจพวกเรา
ทีเนี้ยเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยอาหารอร่อยๆแล้วก็มีประโยชน์จากเนโกแล้วก็มาจากปลาทูน่าแท้ๆด้วยนะทุกคน
กินดีอยู่ดีอย่างเงี้ยก่อนออกจากบ้านน้องต้องขนสวยแล้วก็สุขภาพดีแน่เลยเนาะใช่ป่ะ
ใช่
เห็นด้วยครับ
จริงอาเจ
เล่นเยอะแยะ
มาแล้วมาแล้วอยาก
เลือก
ไหน
เลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
กินหมดเลย
โอเคทุกคนคือตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่เป็นน้อนตัวเล็กๆของเราในวันนี้ ซึ่งเรายังไม่มีชื่อน้อนเลย ก็เลยวันนี้เราอยากให้ทุกคนอ่ะช่วยกันตั้งชื่อน้อนกัน
ตั้งชื่อน้องแล้วมีคนโหวตมากที่สุด จะมีของเรามีเศษให้ แต่เราก็ขออุบไว้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับผมใหญ่แน่นอน
เป็นใหญ่มาก
ที่รักแล้วกันที่รักก็ที่รักใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นที่รักของเราทุกคนในบ้านบอยไวท์แล้วก็อีกการหนึ่งก็อยากให้ทุกคนเผื่อใครอยากฝึกพูดที่รักกับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะได้ไม่เขิน
เป็นคำที่ใช้เรียกแทนกันเปล่า
มี story เรียกแทนน้องได้หรือว่าจะเรียกแทนใครในบ้านก็ได้
แปลกๆนะ
เขียนเสร็จแล้ว
สไปกี้อาจจะงงใช่ไหมทำไมต้องสไปกี้เพราะว่าน้องมีความขนแหลมใช่ไหมแล้วก็ด้วยชื่อก็คล้องกับน้องไวบี้ด้วยเพราะว่านึกถึงไวบี้ก็นึกถึงแบบคนที่มาจะออบอุ้มกอดเราอะไรอย่างเงี้ยแต่สไปกี้อ่ะก็จะคอยปกป้องเราจากพวกผู้ชายใจร้ายคอยทิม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 ให้หมดเลย
ดีนะ
ขอตั้งชื่อว่าน้อง V House
V House
ความหมายคือ V ก็ย่อมาจาก Wise Boy Wise คือบ้านพวกเราใช่ไหมส่วน House ก็คือบ้านก็คือน้องก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วก็คือน้องก็จะแบบอบอุ่นอยู่ด้วยกันไง
ดี V ตัว V
V House
V
V ตัว V
ไม่ก็เป็นบ้านของพวกเราด้วยไง
เชียร์
ชีสะกดผิด
เรียบง่ายแต่ว่าโก้หรูชื่อน้องเกรย์น้องเป็นสีเทาแล้วก็เวลาเรียกเราจะได้เรียกง่ายๆน้องเกรย์น้องเกรย์มาสิ
ชื่อไทยๆเลยไหม
ได้
เลสลี่
ไทยไหนไทยไหนไทยไหนก่อนผมขอตั้งชื่อเป็นมูมิแมวแมวชื่อมูมิ
มู
มิคุคิ
เอาเป็นมูคิ
มูคิ
มูคิ
ความหมายคือความหมายนะ
ความหมาย
คือความหมายคือมันน่ารักแบบมูมูคิคิรวมกันเลยน่ารัก
ขอมาจาก
มูมูคิคิ
มูมิคิคุอาโนเนะ
ชื่อ
คาดหวังนะ
ชายหาดครับชายหาดเพราะว่าบ้านเรามันแบบอยู่ติดชายหาดไง
ติดชายหาด
แล้วก็แบบประสบการณ์ดีๆอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ที่ชายหาดแมวไปเล่นแมวไปเล่นแมวไปเล่นก็ได้
ประสบการณ์แบบไหนนะครับพาไปเดินเล่น
พาไปเดินเล่น เกือบแล้วเกือบแล้ว
ใกล้
คาดหวัง
โอเค
คนสุดท้ายนะครับผม
พี่นึกถึงไลออนครับ แล้วก็เรายังเล่นคำพ้องเสียงเหมือนแบบอ้อนไอออนแบบอ้อนเหมือนมีความแบบอ้อนตะมุตะมีอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ทุกคนอ่ะตั้งชื่อหมดแล้วแต่ว่าไม่ได้กี่พิธีกรไม่ได้ตั้ง รู้สึกว่าชื่อทุกคนมาแบบมีความหมายแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีเรื่องราว อยากให้พิธีกรแบบได้แบบเสนอชื่อบ้างแบบอยากได้ยินไอเดีย
ร่วมกันร่วมกัน
มีเรื่องราวว่าปรากฏพิธีกร
คาดหวังสาระไหมครับ
เขียนก่อน
คือไม่บอก แล้วคือเราไม่เห็นไง
ไม่เห็นไงอะไรอ่ะ
ยาวๆไม่ต้อง
คืออย่างนี้คือชิปปี้ชิปปี้ชัปป้าชัปป้าลูวี่ลูวี่ลาล่าลาล่าเนี่ย
ให้จบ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 จะบูมบูมแล้ว
จำได้แค่นี้ โอเคคือแบบเวลาเห็นน้องก็รู้สึกแบบตลกยิ้มอะไรอย่างงี้ ใช่แล้วด้วยความที่ว่าในคลิปวิดีโออ่ะชิปปี้ชิปปี้มันเป็นแมวพอดีแล้วเป็นแมวเต้น
เต้นยังไงเต้นยังไงเต้นยังไง
เต้นก่อนเต้นก่อน
ประมาณนั้นครับ
ครับผมว่าเป็นไอเดียที่ดี
ใช่ไหมอ่ะ
ต่อไปของพี่
ช้าครับ
โอเชียนเหรอ
ผมขอตั้งชื่อน้องว่าน้องโอเชียนครับเพราะว่า ฉลามมันต้องอยู่ในทะเลใช่ไหมมันก็คือการอยู่ร่วมกันพึ่งพาอาศัยกันก็เหมือนน้องแมวอยู่กับเราพอเราแบบว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันโอเชียนกับฉลามมันก็แบบ เข้ากันได้ไงแล้วก็เลยตั้งชื่อจากการที่เราแบบว่าเข้ากันได้
ชนะเลยค่ะชนะเลยบวชเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยอ่ะใครชอบชื่อที่รัก 1 2แต้ม โอเคนั้นไป4แต้มครับ สไปกี้ วี5แต้ม วีเฮาส์
ชอบชอบชอบ
โอเคไป
ความหมายความหมายดีความหมายดีความหมายดี
เกรย์
อันนี้ก็ต้องชอบ ส่วนตัว
ไม่ต้องแย่งกันยกสิไม่ต้องแย่งกันยก
2นะฮะ เรสลี่
ยกให้ตัวเอง
น่ารักดีนะ
3
แต้มแต้มครับ
มันดู international แบบงงๆดิ
เลซี่
ต่อไปจากพี่ก้อง มุคิ
มุคิมีใครบ้างนะครับ3แต้ม
ช่วยเขาหน่อย ดันที่สุดแล้วนะ
ช่วย
ช่วยหน่อย
โอเคต่อไปจากทีโน่ครับชายหาด
2แต้มครับ
ทำดี
ไลออน ค่อยๆเด้งมาแล้ว
3แต้มนะ อันนี้แหละอันนี้แหละ
พิธีกรน่ารัก
เตรียมยกมือเลย
เตรียมยกนะ
ชื่อชิปปี้ชัปป้าลูวี่
มีกี่มือโหวตให้หมดเลย
1 2 3
4
เย้
สี่ครับ
ไม่น่าเกินสี่
น่ากลัวว่าแต่
กลัวชื่อปีมาก
จะเติมคะแนนตรงไหนดี
ข้างบนนะ
เลขสี่เลยเลขสี่เลย
เล็กเล็กเล็กโอเคแล้วก็ชื่อสุดท้ายนะครับจากพิธีกรสุดหล่อนะครับผมโอเชียนครับ
อุ้ย
1 2 3 4 5เอาแล้ว
จอเจจอเจจอเจ6ไปเลยให้เลย จะได้ไม่ต้องไปชุบกัน
โอเคครับทุกคนเราได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าชื่อก็คือน้อง
โอเชียน ซึ่งผู้ชนะจะได้รางวัลในการที่เต้นให้ทุกคนดู
ใช่ โดยพิธีกรจอเจนะครับผม
ไม่ใช่ต้องเป็นผู้ชนะสิครับ
มา
เร็ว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 
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวไม่ได้ต่อไป รอชนะแล้ว
ใช่
ชมเชย
ใจเย็นพอ
ใช่
ไม่เอาสามอันดับแรกไงไปด้วยกัน
ต้องไปเหรอ
ใช่
ยังไม่ช้างเต้น
เอาเต้น
เออว่ะเจก็สี่แต้มดีกว่า
มาเลย
มาเลย
พร้อมยังมา
5 6 7 8
โอเคเราก็ได้ข้อสรุปเรียบร้อยนะว่าวันนี้น้องจะชื่อ
โอเชียน
ยินดีด้วยวันนี้พวกคุณสองคนได้ออกเดทกัน
แล้วทำไมกิจถึงเลือกพี่นก